สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการน่าอยู่รู้เรื่องบ้าน รายการที่จะไปเจาะทุกซอกทุกมุมของเรื่องของบ้าน เปิดมา อี พี แรกเราก็จะเปิดแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้เลย วันนี้ครับผมมาอยู่กับบ้านหลังนี้ที่มีปัญหาอยู่ และถ้าบ้านมีปัญหาเราก็ต้องนึกถึงช่างใช่ไหมล่ะครับ แล้วถ้าเกิดงานยากๆ งานรื้อถอน งานหลังคา จะหาช่างเก่งๆเนี่ยยากมากๆครับที่จะมาทำถ้าไปจ้างช่างแถวบ้านเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหาทิ้งงานบ้างละงานไม่เสร็จบ้างละผมอยากจะรู้มากเลยครับว่าเจ้าของบ้านหลังเนี้ยเขาทำยังไงทำไมถึงได้ทีมคุณภาพและทีมใหญ่ขนาดนี้ในการมาซ่อมแซมบ้านนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน จากด้านหลังเนี่ยคือผมเห็นช่างเยอะมาก แล้วปัญหาของบ้านหลังนี้ครับ คือปัญหาของเจ้าของบ้านคืออะไรเหรอครับ
ปัญหาของเจ้าของบ้านจากที่ผมเข้ามาสำรวจนะครับ เจ้าของบ้านมีปัญหาในเรื่องของงานหลังคา แล้วก็ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับทางขอนแก่นน่าอยู่นะครับ และคิวช่างจึงเข้ามาดูแลเรื่องการเปลี่ยนหรือเปลี่ยนหลังคาให้นะครับผม จะให้พูดง่ายๆนะครับเว็บไซต์จองคิวช่างได้ง่ายนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ก็จะมีทั้งงานติดตั้ง งานต่อเติม งานซ่อมแซมทั้งหมดเลยนะครับ งานเล็กหรือว่างานใหญ่เนี่ยทางเราก็ดูแลได้หมดนะครับ ทีมคิวช่าง ปัญหาของเจ้าของบ้านจากที่ผมเข้ามาสำรวจนะครับ ก็น่าจะเกิดจากรั่วซึม แล้วมีรอยตรงฝ้าฝ้าเพดานนะครับ สาเหตุของหลังคาที่รั่วนะครับ จุดที่หนึ่งก็คือหลังคาเกิดรอยร้าว แล้วก็ตัวจุด fixing นะครับ หรือจุดยึดสกรูครับ ตัว flashing ที่ติดบนหัวตะปูเกลียวครับ มันจะซึม วิธีแก้ไขของผมก็คือผมจะทำเป็นหลังคา double roof ครับ ก็คือเราไม่ได้รื้อหลังคาเดิม แต่ว่าเราจะเบิ้ลตัวแปวางขึ้นมาเพื่อเป็นจุดรองรับยึดกับโครงสร้างหลัก แล้วก็เอาแผ่นเมทัลชีทซึ่งเป็นวัสดุมุงตัวใหม่ครับมุงทับเข้าไปเลยทำให้หลังคาจุดนี้จะลดปัญหาเรื่องหลังคากระเบื้องเก่าร้าว ส่วนที่สองก็คือผนังนะครับ ส่วนผนังก็คือเราจะทำเป็นโครงสร้างแปวางแล้วก็ฝังพุกเข้ากับผนังเดิม แล้วก็ทำเป็น flashing metal sheet นะครับ ซึ่งเราก็ยิงเหมือนปูหลังคา metal sheet ทั่วไปเนี่ยแหละครับ ก็มันจะทำให้น้ำไม่สามารถลอดผ่านเข้าไปในผนังบ้านที่เกิดขึ้นเดิมได้ครับ ก็แก้ปัญหาได้ในระยะยาวเลยครับ ช่างทั่วไปบ้านๆเขาอาจจะเอาสกรูยึดใหม่หรืออาจจะเป็นซิลิโคนแผ่นกาวปิด ซึ่งตัวนั้นมันอาจจะซ่อมได้แค่เผินๆด้วยระยะเวลาอาจจะไม่ถึงปีด้วยซ้ำอาจจะกลับมารั่วอีก ซึ่งผลเสียของของงานก็คือจะทำให้ลูกค้าจ่ายเงินเพิ่มอีกรอบนึง หรือเขาอาจจะไม่ต้องไม่รับผิดชอบงานแล้วก็ทิ้งงานไปเลยเงี้ยซึ่งทางใน scope ของงานคิวช่างเนี่ย เราจะ take care ลูกค้าบริการหลังการขายด้วย แล้วก็เทคนิคติดตั้งก็จะทำให้สมบูรณ์มากที่สุดเท่าที่หลังคาที่ลูกค้าแจ้งสาเหตุมานะครับผม
งานนี้ถือว่าใหญ่ไหมครับ
ก็ ถ้าลักษณะของงานแก้ไขถือว่าใหญ่นะครับ
โอ้ใหญ่เลยนะ
<laughs> ใหญ่นะครับ ครับผมจากพื้นที่หลังคา แปดสิบเจ็ด ตารางเมตร ทั้งหมดนี้ใช้เวลาสามวันครับผม หลังจากประเมินสาเหตุและทำการเสนอราคากับลูกค้า ถ้าพื้นที่ไม่เกิน สามสิบ ตารางเมตร คิวช่างจะซ่อมภายในหนึ่งวัน จากการจองคิวกับทางคิวช่างเข้ามานะครับ
เฮ้ยผมมีอีกคำถามหนึ่ง
ครับผม
เชื่อว่าหลายๆคนก็คงสงสัยเหมือนผม
ครับ
ก็คืองานคิวช่างกับช่างทั่วไปครับมันต่างกันยังไงครับ
ครับ ถ้าตัวตัวช่างเองเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ training
อ่า
แล้วก็ประสบการณ์ในเรื่องของงานเฉพาะทางในด้านนั้นๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ยกตัวอย่างอย่างประเภทของงานหลังคา ตัวผมเองก็มีประสบการณ์ในการเข้ามาวิเคราะห์ แล้วก็จะหาวิธีเข้ามาจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นให้ได้ตรงกับ ปัญหาในแต่ละจุดเพื่อให้ลูกค้าตอบสนองความต้องการของลูกค้ากับ คุ้มกับเงินที่ลูกค้าจ่ายมาครับผม ช่างในด้านอื่นอาจจะเป็นช่างแอร์ช่างปูพื้นอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาก็จะถนัดในด้านใครด้านมัน ซึ่งมันจะไม่ไม่เหมือนกับช่างทั่วไปที่เขาแบบว่าช่างคนเดียวทำได้หลายๆอย่าง ซึ่งความชำนาญเขาอาจจะไม่ได้เหมาะสมกับงานนั้นๆนะครับ ซึ่งปกติทางคิวช่างเราจะการันตีให้หนึ่งปี หลังจากนั้นถ้ามีปัญหาก็สามารถติดตามงานได้ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องกังวลว่าจะทิ้งงาน ซึ่งตัวนี้ confirm เลยว่าถ้าทำกับคิวช่างเนี่ย สบายใจได้แน่นอนครับว่าบ้านคุณจะจบแน่นอนปัญหา
งานใหญ่ขนาดนี้การันตีมากครับผมเชื่อแล้วครับว่าทำไมต้องเรียกใช้คิวช่างงานเร็วงานไวสุดยอดครับสมเป็นงานคิวช่างจริงๆสวัสดีขอบคุณพี่คมมากๆเลยนะครับผมอยากให้พี่คมอ่ะฝากถึงท่านผู้ชมที่กำลังรับชมอย่างนี้เกี่ยวกับคิวช่างให้หน่อยครับ
ก็ในส่วนของทางคิวช่างนะครับ ถ้าเกิดมี งานที่ต้องการให้เข้าไปแก้ไขในส่วนของงานหลังคาหรืองานอื่นที่ทางเราได้ดูแล ก็ ติดต่อผ่านทางช่องทางแพลตฟอร์มคิวช่างได้เลยนะครับ ทางผมก็จะเข้าไปช่วยดูแล ก็มีทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้ถ้ายกตัวอย่างที่นี่ก็จะเป็นศูนย์ขอนแก่นนะครับ ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับ ถ้าบ้านมีปัญหาหลังคารั่ว หรือปัญหาจุดอื่นที่เกี่ยวกับตัวบ้านนะครับ ทางเรายินดีให้บริการนะครับผม
โอเคครับขอบคุณพี่คมมากๆครับโอเคครับถ้าเกิดใครครับอยากใช้บริการกับคิวช่างก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับรายการน่าอยู่รู้เรื่องบ้าน
ครับ ครับผม
อี พี ถัดไปเราจะพาไปเจาะทุกซอกทุกมุมของบ้านในแบบใดอย่าลืมกดติดตามไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมอัดนคราขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
We have got your back คิวช่างพร้อมเป็น backup เรื่องบ้านให้กับทุกคนครับผม